สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาพาชมงานไฟฟ้านะครับ งานไฟต่อหลังเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ คือหลังแรกอะ่ะ ผมให้ช่างเหมานะครับ 36,000นะครับ 36,000ก็คือทั้งของทั้งแรงเลยนะครับ 36,000นะครับ แต่ว่าจบที่ 40,000นะครับ คือเราพูดไม่จบนะครับ พูดไม่จบตั้งแต่แรกก็คือมันจะมีเห็นไอ้นี่ไหมไฟเสาเห็นไหม ไฟเสารั้วเพิ่มขึ้นมา2จุด แล้วก็มีกิ่งเพิ่มขึ้นมา1จุด แล้วก็มีหลังบ้านนะครับ มีปลั๊กหลังบ้านเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีไฟปั๊มเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มี เดินไฟมาตรงที่กลางเสารั้วเพราะว่ามันไกลจากตัวบ้าน เดินลอยขึ้นมาไว้จุดหนึ่งน่าจะเพิ่มประมาณ5จุดมั้ง 5-6 จุดนี่แหละนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก 4,000 นะครับ รวม จบที่ 40,000 นะครับ ทั้งของทั้งแรง แต่ว่าของเนี่ยไม่ใช่ทั้งหมดนะ อย่างไฟหัวเสาเนี่ยเราเป็นคนซื้อ กิ่งเราเป็นคนซื้อนะครับ แล้วก็ไฟตกแต่ง ไฟกิ่งหน้าบ้านอะ3ดวงเห็นไหม เนี่ยลองสังเกตนะ1 2 3เนี่ย ไฟกิ่งหน้าบ้านเราเป็นคนซื้อ แล้วก็กิ่งกดนะครับ กิ่งกิ้งกิ้งอ่ะเราเป็นคนซื้อนะครับน่าแล้วก็ไฟนี่อีก ไฟเขาเรียกไฟอะไรอะไฟในห้องรับแขกเป็นไฟซาลาเปานะครับ เราเลือกเองเราก็เป็นคนซื้อ แล้วก็มีไฟฝ้าไฟในหลุมฝ้าด้วย ผมไม่ได้พาไปดูนะ ไฟในหลุมฝ้าสีเหลืองเราเป็นคนซื้อ ค่าของเนี่ยที่ผมซื้อเนี่ยน่าจะประมาณ 3,000 4,000 มั้งนะครับ แล้วก็ค่าแรงช่างเหมาพวกหลอดไฟปลั๊กไฟอะไรพวกนี้โคมไฟอะไรของเขาหมดเลย 40,000 นะครับ จบที่ 40,000 รวมของด้วยจบที่ 44,000 บาท แล้วเราจะมาชมหลังนี้นะครับ หลังนี้ก็คือเดินไฟแล้วนะครับ คือมีเพื่อนๆคอมเมนต์มา ว่าเอ้ยราคาเหมา 36,000 เนี่ย เดินแบบลอยฝ้าเปล่า เดินแบบมั่วๆตัวๆอะไรเปล่านะครับ เดี๋ยววันเนี้ย เดี๋ยวเขาเดินเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่างาน 36,000 เนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับ แล้วก็รวมหมดเลยนะ พวกจัมเมนจัมอะไรด้วยเนี่ยลองดูดีๆนะครับ เห็นสายไฟไหมจากบ้านมาเสาไฟเนี่ย อันนี้คือรวมด้วยนะครับ ต้องรวมนะครับ เพราะว่าถ้าไม่รวมเนี่ยแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยโดน 5,000 นะครับ ถ้าไม่รวมด้วยอ่ะนะครับ วันนี้ก็ถ้าคุยกับช่างไฟนะครับ เหมาก็ให้คิดหมดเลย ตู้เตอร์อะไรพร้อม เบ็ดเสร็จโอเค เดี๋ยวพาไปดูก็จะดูตั้งแต่หน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวเสานะ จะมีไฟหัวเสา2หัว แล้วก็จะมีกิ่ง อันหนึ่งนะครับ ถึงหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านจะมี กิ่งไฟกิ่งนี่ไฟกิ่งหัวเสาเห็นไหม2ดวง แล้วมีตรงนี้ดวงหนึ่งเป็น3ดวง มีปลั๊ก นี่คือปลั๊กนะครับ ปลั๊กตรงนี้1ดวง ไม่ใช่1ดวง1ปลั๊ก แล้วก็จะมีเนี่ยคือปล่อยท่อไว้นะครับ จะปล่อยไฟเนี่ยมาตรงที่กลางรั้วตรงนี้นะครับ ปล่อยไฟลอยไว้เพื่ออนาคต ลูกค้าต่อทำลงรถลงอะไรเงี้ย จะได้มีไฟนะครับ จะได้ไม่ต้องเดิน ระยงระยางมาเองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวบ้าน ในตัวบ้านนะครับ ก็จะมีปลั๊กอันนี้ก็เป็นปลั๊กไฟเปิดรั้วเปิดไฟกิ่งนะครับเปิดไฟในห้องรับแขกข้างล่างเป็นปลั๊กเสียบนะครับ แล้วก็ข้างบน เห็นไหมตรงนี้เป็นกิ่งนะครับตรงนี้เป็นกิ่ง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแอร์นะครับมีแอร์ให้ทุกห้องนะเดินไฟแอร์ให้ทุกห้องนะครับ แล้วก็นี่คือช่างที่เดินไฟนะครับก็จะเดินท่อแบบนี้นะครับ นี่เดินแบบนี้นะครับมีท่อมีอะไรเรียบร้อยสำหรับผมก็ถือว่าเรียบร้อยนะ แล้วก็ จะปล่อยสายไว้นะครับ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยคือจะปล่อยสายแบบสายเป็นดวงไฟอ่ะน่าจะใช่นะ เนี่ยสายขดๆไว้ตรงนี้อยู่ เนี่ยน่าจะปล่อยสายเป็นสายเดินไฟนะครับ แล้วก็จะมีข้างหลังจะเป็นปล่อยกิ่งนะครับโอ้ท่อมันมิดไปแล้ว นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ไฟ ตรงนี้จะเปิดตรงกลางตรงนี้ ตรงนี้ข้างล่างเป็นปลั๊กไฟ ตรงนี้ก็เป็นปลั๊กไฟนะครับเนี่ยช่องหนึ่งปลั๊กไฟช่องหนึ่งช่อง ICA เสียบทีวีนะครับแถมให้ลูกค้าด้วยนะครับลูกค้าจะได้ติดจานแล้วก็เอากล่อง PSI มาเสียบดูได้เลย นะครับแล้วก็ตรงนี้มีไฟ2หลอดลืมบอกห้องนี้ไฟ4หลอด เดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่4หลอดดาวไลท์4หลอดแล้วก็โคมไฟซาลาเปา1หลอดโคมไฟตกแต่ง1หลอดแล้วก็ มีไฟฟ้าด้วยไฟฟ้าหลุมอีกหลอดหนึ่ง เส้นยาวอันนี้ไฟในห้องนอนนะครับลองนับกันดูนะครับว่ากี่จุด มีแอร์1จุดนี่ดูการเดินท่อนะครับ ก็ลองพี่ว่า <laughs> เรียกอะไร วิพากษ์วิจารณ์กันได้นะครับว่าเอ้ยงานราคานี้ ได้แบบนี้โอเคไหมนะครับมาลองดูได้นะครับ ก็วิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรนะครับอย่าด่ากันเลยนะครับคนทำคลิป ก็รู้สึกเสียใจนะครับ <laughs> ไม่อยากอ่านคอมเมนต์นะครับถ้าเจอคอมเมนต์ที่แย่ๆนะ ก็อันนี้จะเป็นปลั๊กไฟ เขาเรียกว่าอะไรสวิตช์ไฟ1ปลั๊กไฟ1แล้วก็ตรงนี้เป็นปลั๊กไฟ1แล้วก็ทีวี1นะครับ ห้องหนึ่งนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็แอร์ข้างบน นี่ห้องนอนที่2นี่ตรงนี้มีดาวไลท์แล้วก็ดาวไลท์ห้องละ4ดวงนะครับดาวไลท์4ดวงตรงนี้2ดวง นะครับ แล้วก็ห้องนอนดาวไลท์ นะครับดาวไลท์4ดวง ก็มีเหมือนเดิมครับแอร์นี่ปล่อยไฟแอร์ให้ด้วย นี่เป็นปลั๊กสวิตช์ไฟแล้วก็สวิตช์ทีวีไม่ใช่สวิตช์ทีวี ทีวีที่เสียบทีวีแล้วกัน สวิตช์ห้องน้ำปลั๊กไฟ ห้องน้ำไฟ2ดวง นะครับนี่เดินน้ำร้อนให้ด้วย นะพร้อมเลย นะครับ แล้วก็มี ปลั๊กไฟตรงนี้ให้อีก1จุด ห้องหนึ่งเนี่ยมีปลั๊กไฟทั้งหมด3จุดนะครับ ห้องหนึ่งนะ ปลั๊กไฟหมายถึงปลั๊กไฟนะไม่ใช่สวิตช์ไฟนะ ปลั๊กไฟให้3จุด แล้วสวิตช์1จุด แล้วก็ทีวี1จุด แล้วก็แอร์1จุดนะครับ นี่ดูการเดินท่อก็เดิน เลาะนะครับ เจาะยึดกิ๊บเลาะแบบนี้นะครับ เลาะแบบนี้ นะครับ งานก็ สำหรับผมส่วนตัวนะ ก็ถือว่าโอเคกลางๆนะครับ ไม่ใช่สเปะสปะนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ห้องน้ำ สวิตช์ไฟห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เดินให้รอไว้เลย แล้วก็ห้องนี้ห้องนอนที่3นะครับ นี่ก็ปล่อยแอร์ เหมือนเดิมครับ ปลั๊ก3อันสวิตช์ไฟ ปลั๊ก3จุดสวิตช์ไฟแอร์ แล้วก็ สายอันเนี้ยเดี๋ยวก่อนนะ สาย RCA เนี่ยสายขาวๆเห็นไหมโอ้พากลางมานี่เลย อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าเรียบร้อยหรือเปล่านะ ถ้าส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวให้มาแก้ นะครับ ดูดิ พากลางวงมาเลย นี่เดินไฟก็โอเค อันนี้เป็นสายโทรทัศน์นะครับ เนี่ยสายโทรทัศน์มาโผล่ตรงนี้ เห็นปะเดี๋ยวช่างจานติดก็ติดได้เลย นี่เดี๋ยวให้มาแก้ตรงนี้ พากลางมาเลย นะครับ ไม่โอเค เดี๋ยวให้มาแก้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพากลางเลย พากลางเลย ต่อมาก็ห้องครัวนะครับ ห้องครัว ก็มีปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟ1จุด ปลั๊กไฟ2จุด 1 2 นู่น 1 นี่2 แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นบล็อกไฟ เขาเรียกว่าอะไรอะตู้ไฟเหรอ นะครับ ราคา 40,000 รวมตู้ด้วยนะครับ รวมตู้ รวมเดินเมนเข้าบ้านเรียบร้อย ช่าง ขอมิเตอร์ไฟมาติดได้เลยนะครับ ไม่เสียอะไรเพิ่มเติม นี่เป็นปลั๊ก แล้วก็ข้างนอกมีปลั๊กด้วยนะครับ นอกบ้านนะครับ นอกบ้านตรงนี้มีปลั๊กด้วยอย่าลืมนะครับ นอกบ้านต้องมีปลั๊กให้ลูกค้าด้วย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องมีปลั๊กตรงรั้วด้วยนะครับ คือปั๊มน้ำนะ เนี่ย คือจะไว้ปั๊มน้ำประมาณนี้ แทงน้ำปั๊มน้ำก็ต้องมีปลั๊กไปตรงนู้นด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็พาชมไฟให้ดูนะครับ ว่าราคาเหมาทั้งของทั้งแรง 40,000 นะครับ ก็ลองวิพากษ์วิจารณ์กันดูนะครับ ว่าเอ้ยงานราคาเนี้ยโอเคไหมได้ราคานี้ถูกหรือแพงยังไง ลองมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับผมก็ราคาก็โอเคมั้งถูกมั้ง <laughs> นะครับ งานประมาณนี้ราคาประมาณนี้ แต่ว่าคุยให้จบนะ เพราะว่ามีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะครับ ไฟอ่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ